สงกรานต์และแมทเผยโมเมนต์หวานทาสีบ้านด้วยกัน เอ๊ะ หรือจะเป็นเรือนหอ ทำเอาแฟนๆ ปลื้มอกปลื้มใจกันยกใหญ่หลังได้เห็นภาพสงกรานต์เตชะณรงค์และแมทภีรนีย์ ร่วมรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อคุณแม่ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสทั้งครอบครัว จนหลายคนเชียร์ว่าตำแหน่งสะใภ้โบนันซ่าไม่หนีไปไหนแน่นอน ซึ่งล่าสุด สิบห้า สิงหาคม สงกรานต์เตชะณรงค์ เรียกเสียงฮือฮาอีกครั้ง หลังโพสต์ สตอรี่เป็นภาพถ่ายขณะทาสีตกแต่งบ้านกับสาวแมทด้วยกันอย่างขมักเขม้น พร้อมเขียนแคปชั่นหวานระบุ วันอาทิตย์ของเราสองคน เรียกว่ามาสั้นๆแต่ได้ใจความ จนอดคิดไม่ได้ว่าที่มาตกแต่งต่อเติมบ้านนี้ จะทำไว้เป็นเรือนหอของทั้งคู่หรือเปล่านะ แต่จะใช่หรือไม่ ก็ต้องรอฟังจากปากของทั้งสองคนเองแล้วล่ะค่ะงานนี้